สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า CMI S60 ค่ะ กล่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เปิดกล่องออกมาเลยค่ะ ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมี CD e-clocking ค่ะ ใบรับประกันสินค้า คู่มือ e-clocking application ค่ะ ก็จะมีเครื่อง CMI S60 ค่ะ อะแดปเตอร์ สายเชื่อมต่างๆนะคะ แล้วก็มีน็อตค่ะ แล้วก็แกะอะแดปเตอร์ออกมานะคะ แกะเครื่องออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาอะแดปเตอร์นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่องตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ การใช้งานนะคะก็ง่ายนิดเดียวค่ะ การ add ข้อมูลกดที่เมนูนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใช้งาน เพิ่มการลงทะเบียนนะคะ รหัสผู้ลงทะเบียนอาจจะเป็นคนที่1นะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ แล้วก็เลือกการลงทะเบียนแบบสแกนลายนิ้วมือปึ๊บ 1 2 3
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ หรือว่าเราจะใช้จากบัตรพนักงานนะคะ เอาบัตรพนักงานแตะเข้าไป ตกลงค่ะ
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
หรือว่าจะเป็นใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านเช่น1 4ตัว1 2 3 4ยืนยันรหัสผ่านก็เป็น1 4ตัวนะคะ1 2 3 4กดตกลงค่ะ
การลงทะเบียนสำเร็จค่ะ
ค่ะ นี้ก็จะไปที่เมนูกลับไปที่เดิมนะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็จะมาลองดูนะคะว่าที่เราเก็บข้อมูลไปเมื่อกี้สามารถใช้งานได้หรือไม่นะคะเอาสแกนนิ้วค่ะ
เข้างานได้ค่ะ
ค่ะ สแกนบัตรค่ะ
เข้างานได้ค่ะ
หรือว่าการใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสพนักงานระดับที่1นะคะ ตกลง รหัสผ่าน1 2 3 4 1 4ตัวนะคะ
เข้างานได้ค่ะ
ตกลง ค่ะ แค่นี้เองนะคะ การใช้งาน e-clocking รุ่น CMIS60 รุ่นนี้นะคะ ช่วยให้การทำงานของเครื่องเร็วขึ้น จากการที่มีหัวอ่านที่คงทนแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีพอร์ตสำหรับเสียบ USB ในการดึงข้อมูลเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ประหยัดไม่ต้องเดินสายยุ่งวุ่นวายนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ มีให้เลือก2สีนะคะ คือสีขาวอย่างที่เห็นนี้นะคะ กับสีดำค่ะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้น่ามองนะคะ มีเมนูที่เป็นภาษาไทยนะคะ เข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนด้วยค่ะ นี่ ต่อไปนี้นะคะก็คงไม่ยากอีกต่อไปหากคุณจะตัดสินใจเลือกเครื่องสแกนนิ้วมือสำหรับองค์กรขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ